Ford Everest แต่งชุด Widebody Kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หล่อสุดๆไปเลยค่ะ เห็นแล้วว้าวกันไปเลยใช่ไหมคะสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Kit นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าชุดนี้แต่งอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงก็คือเปลี่ยนให้ทั้งชิ้นเลยนะคะ การดีไซน์ของเขาก็จะเป็นแบบเหลี่ยมเนาะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นตัดสีดำด้านนั่นเองค่ะ ดีไซน์ขึ้นมามีช่องระบายน้ำให้ด้วยนะคะ เวลาที่ล้างรถเนาะ ส่วนด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าก็จะเป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยสำหรับคันนี้ตัวหนังสือ ฟอร์ด ก็จะเป็นสีดำนะคะ ด้านหน้าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยอีก สาม จุดนะคะ จะเป็นแสงสีส้มแบบนี้เลย อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นกันชนชิ้นด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยด้านล่างที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานปั้นขึ้นรูปใหม่ทั้งหมดเลย อีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือแก้มข้างเปลี่ยนให้ทั้งชิ้นเลยนะคะ เป็นแก้มข้างทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวของคิ้วล้อที่ติดกับตัวของแก้มข้างไปเลยสีดำด้านนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือด้านหน้าที่หล่อที่สุดก็คือไฟหน้านั่นเองค่ะ ไฟหน้าของ F Sport นะคะ จะเป็นไฟรูปตัว C แสงสีส้มอ่อนๆนะคะ มีลูกแก้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟที่เปิดด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวของโลโก้นั่นเองค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นไฟแสงสีส้ม ห้า ดวงด้านล่างเลยค่ะ มาทั้งแถบสวยงามจัดทรงสวยมากๆเลยค่ะสำหรับ Widebody Kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ เสริมหล่อด้านบนหลังคาด้วยการแรปสติกเกอร์นะคะ ก็คือเป็นสีดำด้านครึ่งคันเลย ทำให้ตัดกับตัวรถได้แบบดุดันมากๆนั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างก็เปลี่ยนบันไดข้างให้ด้วยนะคะ เป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ ดีไซน์เรียบหรูดูดีนะคะ แต่แข็งแรงและทนทานพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟสองเท้าด้วยนะคะ จะอยู่ด้านล่างบันไดนั่นเองค่ะส่วนแม็กยางนะคะสำหรับคันนี้เปลี่ยนให้เลยกับแม็กขอบ ยี่สิบสอง ทรงเมกานะคะสำหรับแม็กลายนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบยี่สิบนะคะ จะเลยออกมาจากคิ้วล้อนิดๆนะคะกำลังดีเลยทำให้ตัวฐานเนี่ยมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ใส่ยาง สองแปดห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ก็ติดชุดครอบเพื่อให้นูนออกมานะคะ ในส่วนของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Kit นะคะ มี สอง ชิ้นนะคะ จะแยกระหว่างตัวถังกับตัวของประตูด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวของคิ้วล้อที่ติดไปเลยค่ะ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็แรปสติกเกอร์ตัวนี้ชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถและชุดแต่งอื่นๆทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแต่ง widebody kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทรงเมกาคันนี้เลยค่ะ หล่อมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้นะคะ โทรหา ออแอ๊ว ได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ หกเก้าห้า ห้าสามหกสอง ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่มาแต่งนะคะ หรือว่ามีรถอยู่แล้วมาแต่งได้หมดเลยนะคะ โปรโมชั่นออกรถ Ford Ranger ตอนนี้นะคะ มีอะไรบ้าง มีส่วนลดเงินดาวน์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และฟรีชุดแต่งนั่นเองค่ะ รับเทิร์นรถเก่าด้วยนะคะ ลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วสามารถมาเทิร์นได้ค่ะสำหรับ ออแอ๊ว นะคะ อยู่ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ออแอ๊ว หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย